สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรถ Alphard ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รถคันนี้ได้มาติดจอเพดานแบบฝังนะฮะ ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว เป็นยี่ห้อ เอ็ม เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็จอหน้าเนี่ย นะฮะ ก็เป็นจอขนาด สิบห้าจุดสาม นิ้ว เป็นยี่ห้อ เอ็ม เอ็กซ์ แอล เหมือนกัน ตัวนี้มีข้อดีคือโฉม สี่ เอ่อ เอ วี สี่สิบ ของ Alphard นะฮะ แต่เรามาใส่ในรถ Alphard เอ วี สามสิบ นะครับ ช่องแอร์ นะในการ เฟรมต่างๆเนี่ยเหมือนกับรุ่น เอ วี สี่สิบ โฉมใหม่เลยนะครับ เป็นระบบจอ เอ่อเรียกว่า สอง เค ชัดเจนนะ ระบบเสียงเป็น Hi-Res นะฮะ พร้อมกับกล้องรอบคันนะฮะ อันนี้มีเฟรมสำหรับใส่ในไฟเลี้ยวซ้ายขวา โดยที่ไม่ต้องไปเจาะของเดิมใส่เข้าไปเลยนะฮะ กล้องรอบคันเนี่ยก็เป็นระบบ เอช ดี สามารถบันทึกได้ด้วยนะครับ ฮะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยได้มีการ damp เพื่อให้รถ ในห้องโดยสารเกิดความเงียบขึ้นมากๆเนี่ยก็ใช้แผ่น damp Alpine นะครับของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็เพิ่มลำโพงแยกชิ้นกลางแหลมในส่วน ชุดหน้านะฮะและในส่วนชุดหลังเนี่ยก็เป็นกลางแหลมของ morel นะครับ เพิ่มเติมด้วย sub นะฮะแปดนิ้วด้านหลังนะฮะใส่ไว้ด้านหลังนะฮะไม่เสียพื้นที่สัมภาระ เพิ่มเติมด้วย ดี เอส พี พร้อม แอม EMBLAZE นะแบรนด์ของเยอรมัน ก็ ดี เอส พี EMBLAZE นะซึ่งมีเป็นแอมแล้วก็ ดี เอส พี ในตัว ตัวนี้เป็นแบรนด์ของเยอรมัน ซึ่งจะให้เสียงควบคุมระบบเสียงทั้งคันนะฮะไม่ว่าจะเป็นชุดหน้านะฮะชุดหน้า ชุดหน้าแล้วก็เป็นชุดหลัง เป็นกลางแหลมชุดหน้า กลางแหลมชุดหลัง แล้วก็ซับวูเฟอร์นะครับ
Girl, I'm coming back home to you.